สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ilikethaifood เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะจะนำเสนอเป็นเมนูแกงเห็ดเจ็ดสหายนะคะ ขั้นตอนแรกเรานำข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ มาแช่น้ำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบย่านางค่ะ ล้างทำความสะอาดทีละใบเลยนะคะ เพราะว่าใบย่านางเนี่ยเขาจะมีความสกปรกเยอะ จะมีเศษใบไม้เศษดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะล้างทุกใบนะคะ ก็เราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่น ใครจะไม่ปั่นก็ได้นะคะ จะใช้มือขยี้ก็ได้นะคะ ก็หั่นชิ้นเล็กๆจนหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นใบย่านางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำข้าวสารข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาตำมาบดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะละลายน้ำเตรียมไว้สำหรับใส่แกงเห็ดเจ็ดสหายของเราในวันนี้นะคะ ก็ ช่วงที่เราแช่น้ำอะค่ะ ก็เราจะแช่ประมาณ 20-30 นาที ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราแช่ได้ที่จนข้าวสารเขานิ่มตัวนะคะ ก็เราก็จะนำมาตำ บดๆขยี้ๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราแช่น้ำแป๊บเดียวนะคะ แล้วข้าวสารเขายังไม่นิ่มอะค่ะ เราก็ จะ ตำยากนิดนึง แต่อันนี้เราใช้เวลาในการแช่ประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็จะแค่คลึงๆบดๆขยี้นิดเดียวนะคะ ตัวข้าวเขาก็จะนิ่มแล้วค่ะ ตัวเนี้ยหลังจากที่เรา ตำแล้วหรือบดแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าข้าวเบือนะคะ ก็ เราจะเอาไว้ใส่แกงเพื่อให้แกงเรามีน้ำข้นขึ้นมานะคะ ก็อันนี้ก็ตามชอบนะคะว่าเราจะชอบน้ำข้นน้ำเหนียวมากแค่ไหนนะคะ ก็ใส่ตามชอบได้เลย แต่ส่วนตัวจะ ไม่ชอบเหนียวมากนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะ ใช้นะคะ เราจะใส่มีฟักทอง บวบหอมนะคะ เห็ด หูหนู หน่อไม้ มี เห็ดนางฟ้าภูฏาน เห็ดออรินจิ เห็ดชิเมจินะคะ ตามนี้เลย 7 สหายของเรา ค่ะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมเปิดเตาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำย่านางที่เราคั้นไว้นะคะ ก็แกงอีสานส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้รสชาติของแกงเนี่ยไม่เข้มข้นนะคะ หลังจากที่น้ำใบยะนางเราเดือดเราก็จะเอาข่าใส่ไปนะคะ ข่าทุบตะไคร้ทุบนะคะ ก็ทุบให้เขามีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ก็สูตรแต่ละ บ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะคล้ายๆกัน เราก็สามารถใส่ผักตามที่เราชอบได้เลย ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ฟักทองไปก่อน เพราะว่าฟักทองเขาจะสุกยากนิดนึงนะคะ ก็เราจะใส่ฟักทองไปประมาณสัก ต้มเข้าไปประมาณสัก 2 นาทีก่อนนะคะ ให้เขา ดูดความร้อนเข้าไปในฟักทองนิดนึงก่อน ก็ น้ำใบยะนางนะคะ เวลาที่เราคั้นออกมาเนี่ยก็จะเป็นฟองๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติของใบยะนางเลยนะคะ ก็มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ต้านมะเร็ง อะไรหลายอย่างหลายๆอย่างเลยนะคะ สามารถไปดูใน Google ได้เลยนะคะ พอเราใส่ฟักทองได้สัก 2 นาที แล้วก็ตามด้วยบวบหอมได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้เป็นพอดีเราซื้อเป็นหน่อไม้ที่เขาแช่กับใบยะนางไว้นะคะ ก็ จะดูเหมือนว่ามันออกจะดำๆนิดนึงนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถใช้หน่อไม้ที่ ขายแยกเป็นหน่อไม้ต้มปกติได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็มาขูดๆเป็นเส้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นหน่อไม้สดก็ได้นะคะ แต่ว่าหน่อไม้สดเนี่ยต้องต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำจะขมนะคะ หน่อไม้เขาจะขม มีความขม มีความขื่น ก็อันนี้เราใช้เป็นหน่อไม้ต้มธรรมดานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่บวบหอมแล้วก็จะตามด้วยเห็ดหูหนูเลยนะคะ ก็เราชอบผักอะไรหรือชอบเห็ดแบบไหนก็ใส่ได้ตามชอบ เลยนะคะ อันนี้จะเป็น เห็ดออรินจิค่ะ สังเกตดูว่าหม้อเราก็เริ่มจะแน่นเริ่มจะเต็มแล้วนะคะ ก็ ดูจากหม้อตอนนี้ก็คือ น้ำเนี่ยยังพอโอเคอยู่ยังได้อยู่ไม่เยอะหรือไม่น้อยเกินไปนะคะ เพราะว่าพอผักเขาสุกเขายุบตัวเนี่ย น้ำเขาก็จะมีมากขึ้นนะคะ ก็คือน้ำเขาก็จะออกจากผักจากเห็ดออกมาอีกนะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฏานนะคะ เห็ดนี้ก็ จะอร่อยกว่าเห็ดนางฟ้าธรรมดานะคะ จะหาซื้อยากนิดนึงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดชิเมจิดำค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เห็ดชิเมจิดำนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยกว่าเห็ดชิเมจิขาวนะคะ ตอนนี้ล้นหม้อมากเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาดูว่า เอ๊ะ น้ำน้อยหรือน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยมาเติม ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะตั้งแต่ที่แรกนะคะ มันก็จะแก้ยากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาก็ออกจากผักออกมาอีกนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกแห้งนะคะ ก็ สามารถนำไป ย่างก่อนเพื่อเพิ่มความหอมของแกงก็ได้นะคะ ต่อไปจะเป็นพริกจินดาแดงนะคะ ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ สังเกตดูว่าน้ำแกงของเราเนี่ยก็พอดีกับผักของเราเลยนะคะ ก็ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แกงอีสานเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ชูรสนะคะ ปรุงตามชอบได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ตามชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แกงของเราตอนนี้น่าทานมากๆเลย ก็เพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ ก็สามารถดัดแปลงใส่ผักในสิ่งผักที่เราชอบนะคะ ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ปรุงรสในสิ่งที่เราชอบ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องทำตามนี้ทั้งหมดก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นชะอมค่ะ ก็เพิ่มความหอมอร่อยให้กับแกงนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ลูกโดดนะคะ เป็นพริกกะเหรี่ยงเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะ อันนี้เป็น พระเอกของเราเหมือนกัน ถ้าไม่มีใบแมงลักนี่แกงก็จะไม่อร่อยไม่หอมนะคะ ตบท้ายด้วยเป็นข้าวเบือนะคะ ที่เราจะเพิ่มความเหนียวให้กับแกงของเรานะคะ สังเกตว่าเราจะใส่ไปนิดเดียว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบความเหนียวมากกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้ตามชอบได้เลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตาม รายการหรือเมนูอาหารของเราในทุกๆครั้งที่เราทำคลิปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิป ดีๆต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ